ใบไม้สีเหลืองและแดงร่วงพลูจากกิ่งก้านของต้นกิงโกริมถนนในกรุงโซลสายลมฤดูไม้ร่วงพัดพาความเย็นยะเยือกเข้ามาทางหน้าต่างที่แง้มไว้เล็กน้อยของอพาร์ตเมนต์ขนาดกะทัดรัดฮายุนซอหญิงชราวัยหกสิบแปดปี มองออกไปยังทิวทัศน์นั้นด้วยแววตา ว่างเปล่า ผมสีดอกเหล้าที่ย้อมเป็นสีน้ำตาลเข้มซ่อนความหงอกไว้เป็นอย่างดี ดวงตาของเธอยังคงมีความสดใสสัต แม้จะมีริ้วรอยแห่งวัยปรากฏอยู่รอบดวงตาและมุมปากความเงียบสงัดภายในห้องขับ เน้นความโดดเดี่ยวที่เกาะกุมหัวใจเธอมานานหลายปี นับตั้งแต่สามีจากไปลูกๆทั้งสองคน ต่างก็มีครอบครัวและชีวิตของตัวเองนานครั้ง จึงจะแวะมาเยี่ยมเยียนเสียงเคาะประตูเบา ดึงยุนซอออกจากภวังค์ห้าจีอึน ลูกสาวคนเล็กของเธอยืนยิ้มแย้ อู้หน้าประตูในมือมีถุงใส่ผลไม้และกับข้าวสองสามอย่าง แม่คะหนูซื้อสาลีที่แม่ชอบมาฝากค่ะ จีอึนวางของลงบนโต๊ะเล็กๆในครัว ก่อนจะเดินเข้ามาสวมกอดผู้เป็นแม่ ขอบใจนะลูก ลำบากแย่เลย ยุนซอพยายามยิ้ม แต่แววตาสรายังคงฉายชัด จีอึนนั่งลงข้างหน้า แม่มองใบหน้าที่เริ่มมีริ้วรอยมากขึ้นทุกวันด้วยความเป็นห่วง แม่ดูเหงานะคะ ช่วงนี้ยุนซอถอนหายใจแผ่วเบา ก็อยู่คนเดียวมันก็แบบนี้แหละลูก หนูลองหาอะไรให้แม่ทำแก้เหงาดีไหมคะ จีอึนพูดขึ้น ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนของตัวเองออกมา เดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันหาเพื่อนคุยสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ชื่อ Silver Leaf แม่ลองดูไหม เพื่อจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ยุนซอขมวดคิ้วเล็กน้อย แอปอะไรนะลูกแม่ใช้ไม่เป็นหรอก ของแบบนั้นมันสำหรับคนหนุ่มสาว เธอรู้สึกแปลกใหม่และเขินอายกับความคิดที่จะต้องไปหาเพื่อนคุยผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ไม่ยากเลยค่ะ แม่ เดี๋ยวหนูสอน จีอึนคะยั้นคะยอ แค่คุยเล่นจีนไม่ได้เสียหายอะไรนี่ค่ะ ดีกว่านั่งเหงาอยู่คนเดียวนะ ด้วยความเกรงใจลูกสาว และส่วนหนึ่งก็ยอมรับลึกๆว่าเธอต้องการใครสักคนมาพูดคุยด้วยจริงๆ ยุนซอจึงพยักหน้าตกลงอย่างลังเลใจ จีอึนยิ้มกว้าง ช่วยแม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและสร้างโปรไฟล์อย่างง่ายๆ สองสามวันต่อมา ยุนซอลองเปิดแอปแอป Silver Leaf ดูยังไม่ค่อยมั่นใจนัก เธอเลื่อนดูโปรไฟล์ของผู้คนต่างๆ ด้วยความรู้สึกประหม่า จนกระทั่งนิ้วของเธอหยุดอยู่ที่โปรไฟล์หนึ่ง รูปผู้ชายวัยกลางคน ผมสีดำแซมขาวเล็กน้อย ให้หน้าดูภูมิฐาน ดวงตามีแววอบอุ่น แต่ก็แฝงความสราซอย ชื่อโปรไฟล์คือคังจุนโฮ อายุหกสิบเก้าปี สถานะพ่อหม้าย และเขียนแนะนำตัวสั้นๆ ว่าทำธุรกิจส่วนตัว จีฮึนพูดขึ้นก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนของตัวเองออกมา เดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันหาเพื่อนคุยสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ชื่อ Silver Love แม่ลองดูไหม เพื่อจะได้เจอเพื่อนใหม่ ยุนซอขมวดคิ้วเล็กน้อย แอปอะไรนะลูก แม่ใช้ไม่เป็นหรอก ของแบบนั้นมันสำหรับคนหนุ่มสาว เธอรู้สึกแปลกใหม่และเขินอายกับความคิดที่จะต้องไปหาเพื่อนคุยผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ไม่ยากเลยค่ะ แม่เดี๋ยวหนูสอน จีอึนคะยั้นคะยอ แค่คุยเล่นเต้นไม่ได้เสียหายอะไรนี่ค่ะ ดีกว่านั่งเหงาอยู่คนเดียวนะ ด้วยความเกรงใจลูกสาว และส่วนหนึ่งก็ยอมรับลึกๆว่าเธอต้องการใครสักคนมาพูดคุยด้วยจริงๆ ยุนซอจึงพยักหน้าตกลงอย่างลังเลจีอึนยิ้มกว้าง ช่วยแม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและสร้างโปรไฟล์อย่างง่ายๆ สองสามวันต่อมา ยุนซอลองเปิดแอป Silver Leaf ดูยังไม่ค่อยมั่นใจนัก เธอเธอเลื่อนดูโปรผู้คนต่างๆด้วยความรู้สึกประหม่า จนกระทั่งนิ้วของเธอหยุดอยู่ที่โปรไฟล์หนึ่ง รูปผู้ชายวัยกลางคน ผมสีดำแซมขาวเล็กน้อยให้หน้าดูภูมิฐาน ดวงตามีแววอบอุ่น แต่ก็แฝงความสะท้าส้อย ชื่อโปรไฟล์คือคังจุนโฮ อายุ หกสิบเก้า ปี และกำลังมองหาใครสักคนที่จะเข้าใจกัน หัวใจของยุนซอเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เธอรู้สึกถูกชะตากับรอยยิ้มของเขาอย่างประหลาด หลังจากเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็รวบรวมความกล้ากดถูกใจโปรไฟล์ของเขา ไม่นานนักเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น คังจุนโฮ ได้ตอบรับขอเป็นเพื่อนของคุณ และตามมาด้วยข้อความแรก สวัสดีครับคุณยุนซอ ผมคังจุนโฮ ยินดีที่ได้รู้จักครับ อากาศที่โซลเริ่มเย็นแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ยุนซออ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมาด้วยรอยยิ้มบางๆ เธอรู้สึกถึงความสุภาพและใส่ใจในน้ำเสียงของเขา เธอพิมพ์ตอบกลับอย่างเขินขึ้น สวัสดีค่ะคุณจูโนเช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ การสนทนาเริ่มต้นขึ้นอย่างนั้น เรียบง่ายและสุภาพ แต่สำหรับฮายุนซอ มันเหมือนแสงสว่างเล็กที่ส่องเข้ามาในชีวิตอันเงียบเหงาของเธอ บทสนทนาระหว่างฮายุนซอและคังจุนเฮอดำเนินไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว พวกเขาคุยกันทุกวันผ่านทางแชทในแอปพลิเคชัน Silver Leaf และในไม่ช้าก็แลกเบอร์ฟาร์มแลกเบอร์โทรศัพท์กัน จุนโฮมักจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นการสนทนาเสมอ เขาเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นให้ยุนซอฟัง เขาบอกว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ทิ้งให้เขาอยู่กับความทรงจำอันแสนสราลูกๆของเขาทำงานและอาศัยอยู่ต่างประเทศนาน จึงจะติดต่อกลับมาสักครั้งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวไม่ต่างจากเธอ ยุนซอรับฟังเรื่องราวของเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจเธอ เล่าเรื่องสามีผู้ล่วงลับของเธอ และความรู้สึกเหงา ที่ลูกๆไม่ค่อยมีเวลาให้ ฉันเข้าใจความรู้สึกคุณดีเลยค่ะ คุณจุนโฮ เธอมักจะพูดแบบนี้เสมอ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างแท้จริง จุนโฮดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเธออย่างลึกซึ้งเช่นกัน เขาปลอบโยนเธอด้วยคำพูดที่อ่อนหวานและให้กำลังใจ คุณยุนซอครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ อย่างน้อยก็มีผมคนหนึ่งที่พร้อมจะรับฟังคุณเสมอ ทุกเช้า ยุนซอจะได้รับข้อความอรุณสวัสดิ์จากจุนโฮพร้อมกับรูปดอกไม้สวยๆ หรือทิวทัศน์ยามเช้าที่เขาอ้างว่าถ่ายเอง บางครั้งก็เป็นบทกวีสั้นๆที่แสนโรแมนติก อรุณสวัสดิ์ครับ นางฟ้าของผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสนะครับ ข้อความเหล่านี้ทำให้ยุนซอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวรุ่นอีกครั้ง หัวใจของเธอพองโตไปด้วยความสุขและความหวัง เธอเริ่มยิ้มกับโทรศัพท์มือถือมากขึ้น ร้องเพลงเบาๆขณะทำงานบ้าน และแต่งตัวสวยขึ้นเล็กน้อย แม้จะไม่ได้ออกไปไหน จีอึนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของแม่ในทางที่ดีขึ้น แม่ดูมีชีวิตชีวาขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสกว่าแต่ก่อน สงสัยแม่จะเจอเพื่อนคุยที่ถูกคอในแอป แล้วจริงๆนะคะ จีอึนพูดแซวแม่ ยุนซอเพียงแค่ยิ้มเคินเทนไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจของจีอึนก็เริ่มมีความกังวลเล็กๆผุดขึ้นมา เมื่อแม่พูดถึงคุณจุนโฮ คนนี้บ่อยครั้งเกินไป และดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับเขามากเป็นพิเศษ วันหนึ่ง ขณะที่ยุนซอกำลังคุยโทรศัพท์กับจุนโฮอย่างมีความสุข เสียงของเขาก็ฟังดูอ่อยลงเล็กน้อย ที่รักครับ คือผมมีเรื่องรบกวนนิดหน่อย จุนโฮเรียกยุนซอว่า ที่รักมาได้สักพักแล้ว ซึ่งทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยิน มีอะไรหรือคะคุณจุนโฮ บอกฉันได้เลยค่ะ ยุนซอรีบตอบด้วยความเป็นห่วง คือค่าอินเทอร์เน็ตที่บ้าน ผมมันมีปัญหานิดหน่อยครับ ผมต้องใช้ติดต่องานสำคัญด้วย ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตผมคงแย่แน่ พอจะช่วยผมสักห้าสิบวอนได้ไหมครับ สิ้นเดือนผมจะรีบคืนให้ทันทีเลย น้ำเสียงของเขาฟังดูอับจนทางจริงๆ ยุนซอรู้สึกสงสารจับใจ โอ้ ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยวฉันโอนไปให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ เธอไม่ได้ลังเลเลยแม้แต่น้อยเงินจำนวนนี้ไม่ได้มากมายอะไรสำหรับเธอ และเธอก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือคนที่เธอรู้สึกดีด้วย หลังจากนั้นไม่นานคำขอความช่วยเหลือเล็กน้อยๆก็ตามมาอีก เรื่อย บางครั้งก็เป็นค่าโทรศัพท์ที่ต้องใช้ติดต่อธุรกิจในต่างประเทศ บางครั้งก็เป็นค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินเล็กน้อยที่เขาอ้างว่า บัตรเครดิตมีปัญหาชั่วคราวทุกครั้ง ที่จุนฮอย ปากขอยุนซอจะรีบช่วยเหลือทันทีด้วยความเต็มใจเธอ เชื่อสนิทใจว่าเขากำลังเดือดร้อนจริงๆกีและรู้สึกดีที่ได้เป็นที่พึ่งให้กับเขาแล้ว วันหนึ่งจุนโฮก็เริ่มพูดถึง โครงการธุรกิจสำคัญ ของเขาเขาเล่าให้ยุนซอฟังว่าเขากำลังจะลงทุนในธุรกิจส่งออกโสมเกาหลี คุณภาพดีไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงมาก แต่ตอนนี้ติดปัญหาเรื่องเงินทุนหมุนเวียนเล็กน้อย ที่รักครับ ถ้าโครงการนี้สำเร็จนะ เราจะมีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้เลย ผมจะซื้อบ้านหลังเล็กๆริมทะเลให้คุณ เราจะไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน เขาเริ่มวาดฝันถึงอนาคตที่สวยงามร่วมกันกับเธอ หัวใจของยุนซอพองโตด้วยความหวัง เธอเริ่มจินตนาการถึงชีวิตคู่ที่มีความสุขในบั้นปลายกับผู้ชายที่แสนดีคนนี้ แต่ตอนนี้ผมขาดเงินทุนอีกประมาณสองแสนวอนครับ ถ้าได้เงินก้อนนี้มาทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวังและคนกังวล ยุนซอเริ่มลังเลใจ เงินจำนวนนี้ไม่ใช่น้อยๆสำหรับเธอแล้ว แต่เมื่อนึกถึงอนาคตที่จุนโฮวาดไว้ และความเชื่อมั่นในตัวเขา เธอก็ตัดสินใจถอนเงินเก็บสะสมส่วนส่วนหนึ่งของเธอออกมาโอนให้เขา เพื่ออนาคตของเรานะคะ เธอบอกกับตัวเอง เธอเริ่มปกปิดเรื่องการโอนเงินให้จุนโฮ ไม่ให้จีอึนรู้ เธอกลัวว่าลูกสาวจะไม่เข้าใจ และต่อว่าเธอที่เชื่อคนง่ายเกินไป จีอึนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของแม่ชัดเจนขึ้น แม่ดูกังวลเรื่องเงินทองมากขึ้นกว่าเดิม มีท่าทีลับลอเวลาคุยโทรศัพท์ และพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับคุณจุนโฮ คนนั้นทั้งที่เมื่อก่อนพูดถึงเขาด้วยความชื่นชมอยู่ตลอดเวลา แม่คะ ผู้ชายคนนี้ที่แม่คุยด้วย เขาเป็นใครกันแน่คะ แม่เคยเจอตัวจริงเขาหรือยัง ทำไมแม่ต้องให้เงินเขาเลือดเด้ยเลยล่ะคะ จีอึนตัดสินใจถามแม่ออกไปตรงด้วยความเป็นห่วง ยุนซอมีสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย จุนโฮ เขาเป็นคนดี เขากำลังลำบากจริงๆ ลูกไม่เข้าใจหรอก เธอกล่าวปัด ก่อนจะเดินหนีไปทำอย่างอื่น ทิ้งให้จีอึนมองตามด้วยความรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง จีอึนรู้สึกลึกตี้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ เธอตัดสินใจที่จะลองสืบหาข้อมูลของคังจุนโฮคนนี้ ทางอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองเธอพิมพ์ชื่อของเขา พร้อมกับคำว่า Silver Love และหลอกลวง ลงในช่องค้นหาของ Google ผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นทำให้หัวใจของเธอเริ่มเต้นไม่เป็นซ้ำ มีบทความและกระทู้มากมายที่พูดถึงกลโกงรักออนไลน์หรือ Romance Scam ที่มิจฉาชีพมักจะใช้รูปโปรไฟล์ปลอม สร้างเรื่องราวชีวิตที่น่าสงสารและหลอกลวงเงินจากเหยื่อ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่กำลังหาว และโอยหาความรัก แม้จะยังไม่พบข้อมูลที่เชื่อมโยงกับคังจุนโฮของแม่โดยตรง แต่ความกังวลของจีอึนก็เพิ่มทวีคูณ เธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เรื่องราวที่คังจุนโฮสร้างขึ้นเริ่มซับซ้อนและน่าเห็นใจยิ่งขึ้น เขาอ้างว่าธุรกิจส่งออกโสมของเขาประสบปัญหาใหญ่ หุ้นส่วนที่ไว้ใจกลับโกงเงินเงินเขาไปจนเกือบหมดตัว สินค้าที่สั่งมาก็ถูกกักอยู่ที่ศุลกากรเพราะปัญหาเอกสารทำให้เขาไม่สามารถเดินทางมาพบยุนซอได้ตามที่เคยสัญญาไว้ และที่สำคัญคือเขาต้องการเงินเพิ่มอีกจำนวนมาก เพื่อเพื่อปลดล็อกทุกอย่างและกอบกู้ธุรกิจกลับคืนมา ที่รักครับ ถ้าครั้งนี้ที่รักไม่ช่วยผม ผมคงหมดหนทางแล้วจริง ๆ ความฝันของเราที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มันกำลังจะพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาผม เขากดดันทางอารมณ์ยุนซออย่างหนัก น้ำเสียงของเขาสั่นเครือราวกับจะร้องไห้ ผมสัญญาว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ถ้าผมได้เงินก้อนนี้มาสะสางปัญหาทุกอย่าง ผมจะรีบบินไปหาที่รักทันที เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเสียทีฮายุนซอรู้สึกเครียดและสับสนอย่างหนัก เงินเก็บสะสมของเธอร่อยรอลงไปมากแล้ว เธอเหลือเงินติดบัญชีไม่มากนัก แต่ภาพของจุนโฮที่กำลังสิ้นหวัง และคำมั่นสัญญาถึงอนาคตอันสวยงามที่เขาวาดไว้ มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ เธอรักเขา เธอเชื่อว่าเขารักเธอจริงๆ ความคิดที่จะสูญเสียเขาไปทำให้เธอเจ็บปวดเหลือเกิน เธอเริ่มคิดถึงการขายของมีค่าชิ้นสุดท้ายที่เธอมี หรือแม้กระทั่ง การนำอพาร์ตเมนต์เล็กๆหลังนี้ที่เธออาศัยอยู่ไปจำนองเพื่อความรัก เพื่ออนาคตของเรา เธอกระซิบกับตัวเอง น้ำตาคลอหน่วย ในขณะที่ยุนซอกำลังจมอยู่กับความสับสนและความสิ้นหวัง จีอึนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอยังคงพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับคังจุนโฮ อย่างไม่ลดละ เธอปรึกษาเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทไอที และมีความรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมไซเบอร์ เพื่อนของเธอแนะนำให้ลองค้นหารูปโปรไฟล์ของจุนโฮ โดยใช้ Google Image Search จีอึนแอบนำรูปโปรไฟล์ของจุนโฮที่แม่เคยส่งมาให้ดูมาลองค้นหาดู ผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น รูปโปรไฟล์ที่คังจูโนใช้เป็นรูปของนายแบบชาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งถูกนำไปใช้ในเว็บไซต์ และบทความเตือนภัยเกี่ยวกับการหลอกลวงออนไลน์หลายแห่ง มีผู้เสียหายหลายรายที่ถูกหลอก โดยใช้รูปของผู้ชายคนนี้ และเรื่องราวที่คล้ายคลึงกัน มือของจีอึนสั่นเทาน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เธอไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ผู้ชายที่แม่ของเธอรักและไว้ใจมาตลอด คือมิจฉาชีพ คือคนที่กำลังหลอกลวงแม่ของเธออย่างเลือดเย็น จีอึนรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เธอหาได้ทั้งรูปภาพ บทความเตือนภัย และเรื่องราวของผู้เสียหายรายอื่นๆ เธอรู้ว่าเธอต้องรีบกลับไปบอกความจริงกับแม่ ก่อนที่แม่จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปมากกว่านี้ จูโนเร่งรัดยุนซอหนักขึ้น เขาอ้างว่าต้องการเงินก้อนสุดท้ายจำนวนมหาศาล ห้าสิบ ล้านวอน เพื่อปิดดีล ธุรกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และได้จองตั๋วเครื่องบินเพื่อจะมาหายุนซอในสัปดาห์หน้าแล้ว เขากำหนดเส้นตายให้ยุนซอต้องหาเงินให้ได้ภายในสามวัน มิฉะนั้นทุกอย่างจะพังทลายลง และเขาก็อาจจะต้องติดคุก หัวใจของยุนซอเหมือนถูกบีบรัด เธอรักเขา เธอไม่อยากให้เขาต้องเดือดร้อน และเธอก็อยากจะเจอเขาใจจะขาด เธอตัดสินใจแล้ว เธอจะนำอพาร์ตเมนต์หลังนี้ไปจำนอง เธอติดต่อธนาคารเพื่อนัดหมายทำเรื่องในวันรุ่งขึ้น เย็นวันนั้น ขณะที่ยุนซอกำลังนั่งเหม่อลอย มองเอกสารการจำนองบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง จีอึนก็พรวดพราดเข้ามาในห้อง สีหน้าของเธอดูตื่นตระหนกและเต็มไปด้วยความโกรธ แม่คะ หนูมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย จีอึนยื่นโทรศัพท์มือถือให้แม่ดู หน้าจอแสดงรูปโปรไฟล์ของคังจุนโฮ เคียงข้างกับรูปของนายแบบชาวต่างชาติคนนั้น พร้อมกับบทความเตือนภัยการหลอกลวง ผู้ชายคนนี้ คังจุนโฮ ที่แม่คุยด้วย เขาเป็นมิจฉาชีพค่ะแม่ เขาหลอกแม่ เสียงของจีอึนสั่นเครือ น้ำตาคลอหน่วยยุนซอมองหน้าจอ สลับกับใบหน้าลูกสาวด้วยความงุนงง จะจริงเหรอลูก อืม ไม่จริงใช่ไหม เขา เขาไม่ใช่คนแบบนั้น มือของเธอเริ่มสั่นเทา เธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็นและได้ยิน มันคือเรื่องจริงค่ะแม่ หนูมีหลักฐาน ดูนี่สิคะ จีอึนเปิดข้อมูลของผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกหลอกด้วยรูปภาพและเรื่องราวคล้ายกัน โลกทั้งใบของยุนซอเหมือนพังทลายลงมาทับเธอ ความรัก ความหวัง ความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อมันมันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพหรือ เธอพยายามกดโทรศัพท์หาคังจุนโฮด้วยมือที่สั่นเทา หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวและความสับสน ฮัลโหล คุณจุนโอ ที่รัก ว่าไงครับ เรื่องเงินเรียบร้อยดีไหมครับ น้ำเสียงของเขายังคงฟังดูอ่อนโยนเหมือนเดิม คุณจุนโฮ รูปที่คุณใช้ มัน มันไม่ใช่รูปของคุณจริง ใช่ไหมคะ ยุนซอถามออกไปด้วยเสียงที่แผ่วเบาปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่น้ำเสียงของเขาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ที่รักพูดเรื่องอะไรครับ ทำไมจูถึงไว้ใจผมล่ะครับ หรือว่ามีใครพูดอะไรให้ที่รักไว้เคล ลูกสาวฉัน เธอบอกว่าคุณ ลูกสาวคุณเหรอครับ ผมบอกแล้วไงว่าอย่าไปฟังคนอื่น เขากำลังจะทำลายความสัมพันธ์ของเรานะ ที่รัก ที่รักไม่เชื่อใจผมแล้วเหรอครับ หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านกันมา น้ำเสียงของเขาเริ่มมีแววข่มขู่ทางอารมณ์ ยุนซอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง ความสับสนถาโถมเข้าใส่เธออย่างหนักหน่วง เธอควรจะเชื่อใคร ลูกสาวที่รักเธอ หรือผู้ชายที่เธอรักและไว้ใจมาตลอด ถ้าที่รักไม่เชื่อใจผมแล้ว ก็คงไม่มีอะไรจะพูดกันอีก จุนโฮพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เรื่องเงินก็แล้วแต่ที่รักแล้วกัน ผมคงต้องหาทางของผมเอง แล้วเขาก็วางสายไป ตูด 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 เสียงสัญญาณตัดสายดังซ้ำในหูของยุนซอ เธอพยายามโทรกลับไปอีกหลายครั้ง แต่ติดต่อเขาไม่ได้อีกต่อไป เบอร์โทรศัพท์ถูกบล็อก ข้อความในแชทไม่สามารถส่งได้อีกต่อไป คังจุโน ผู้ชายที่เธอรัก ได้หายตัวไปจากชีวิตของเธอแล้ว ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวดที่กรีดลึกในหัวใจ ฮา ยุนซอทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง น้ำตาไหลพราก อาบแก้ม ความจริงที่โหดร้ายถาโถมเข้าใส่เธอ จนตั้งรับไม่ทัน เธอสูญเสียเงินเก็บสมไปเกือบทั้งหมด เงินที่เธออุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ให้กับผู้ชายที่เธอไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้าค่าตาจริงๆ หัวใจของเธอแตกสลายเป็นเสียงทิ้ง ความรู้สึกอับอายเสียใจ และโง่เขลาท่วมท้นจนแทบหายใจไม่ออก จีนรีบเข้ามาประคองผู้เป็นแม่ กอดเธอไว้แน่น น้ำตาของเธอเองก็ไหลออกมาด้วยความสงสารและเห็นใจแม่จับใจ ไม่เป็นไรนะคะ แม่ ไม่เป็นไร หนูอยู่ตรงนี้ จีอึนกระซิบปลอบโยนลูบหลังแม่เบาๆ คืนนั้นทั้งคืนยุนซอนอนไม่หลับ ภาพของคังจุนโฮคำพูดหวานของเขาคำมั่นสัญญาต่างๆมันวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ สลับกับภาพหลักฐานที่จีอึนนำมาให้ดู เธอรู้สึกเหมือนคนโง่ที่ปล่อยให้ตัวเองถูกหลอกได้ ง่ายดายขนาดนี้ ความเหงาและความปรารถนาในความรักมันบังตาเธอจนมืดบอดไปหมด วันรุ่งขึ้นจีอึนช่วยแม่จัดการเรื่องต่างๆ เธอโทรไปยกเลิกนัดกับธนาคารเรื่องการจำนองบ้าน และพยายามให้กำลังใจแม่ให้เข้มแข็ง เงินทองที่เสียไปก็ถือว่าเป็นฟาดเคราะห์นะคะ แม่อย่างน้อยแม่ก็ยังปลอดภัย และเราก็ยังอยู่ด้วยกัน จีอึนพูดพลางจับมือแม่ไว้แน่น ยุนซอมองหน้าลูกสาวด้วยแววตาที่ยังคงสราซอย แต่ก็มีความรู้สึกขอบคุณเจืออยู่ ขอบใจนะลูก หนูอยู่ตรงนี้ จีอึนกระซิบปลอบโยน ลูบหลังแม่เบาคืนนั้นทั้งคืน ยุนซอนอนไม่หลับ ภาพของคังจุนโฮคำพูดหวานของเขาคำมั่นสัญญาต่างๆ นานาวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ สลับกับภาพหลักฐานที่จีอึนนำมาให้ดู เธอรู้สึกเหมือนคนโง่ที่ปล่อยให้ตัวเองถูกหลอกได้ ง่ายดายขนาดนี้ความเหงาและความปรารถนาในความรักมันบังตา เธอจนมืดบอดไปหมด วันรุ่งขึ้น จีอึนช่วยแม่จัดการเรื่องต่างๆเธอโทรไปยกเลิกนัดกับธนาคารเรื่องเรื่องการจำนองบ้านบ้าน และพยายามให้กำลังใจแม่ให้เข้มแข็งถ้าไม่ได้ลูก แม่คง ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ แม่ จีอึนส่ายหน้า เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ยุนซอคอยพยักหน้า